สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ่อ PAL Channel GAME CASTER นะครับ ซึ่งหลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนาะ ก็ แน่นอน คือผมก็แบบ มันก็มีเหตุปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้แบบผมไม่สามารถทำคลิปได้แล้วทุกคน ก็ขออภัยที่ห่างห่างหายกันไปนานนะ อ่าครั้งนี้ผมก็จะกลับมาทำคลิปแล้วนะครับ ซึ่งครั้งนี้พิเศษหน่อยนะครับ เป็นเป็นครั้งแรกที่ผมได้แบบ ที่ผมได้เล่นเกมแนวแนวสงครามบน พี ซี นะครับ เมื่อก่อนนี้โอ้โหผมอัดในมือถือแล้วมัน เหมือนเกมไม่ค่อยจะดีว่ะทุกคน อ่าหรือไม่ก็ไม่คิดยังไงก็ไม่รู้นะทุกคนมา โอ้โห ซึ่งผมก็ไม่รู้นะ แต่ครั้งนี้ก็แบบผมรู้สึกว่า โอ้โห ปรับตัวไม่ได้เลย แต่ผมก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะทุกคน มา ไปลุยกัน โอ้โห เกมแนวสงคราม เพิ่งได้กลับมาเล่น รู้สึกไม่ชินเลยทุกคน อย่างที่ผมบอกทุกคนไปนะ ผมจะต้องพยายามเล่นให้ให้ดีที่สุดเพื่อเพื่อคนดูนะ มา ใช้ปืนกลเลย โอ้โห เปิดมาทีแรกใช้ปืนกลเลยเหรอเนี่ย โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่อง นี่ผมยังไม่ทันใช้ปืนของผมเลยนะ ผมใช้ปืนกลซะแล้ว เฮ้ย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 มันมาอีก มันมา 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 ทุกคน โอ้โห ผมจะตายไหมเนี่ย อือหือ รอดได้ไงวะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเอา เดี๋ยว เอาเลี้ยว เอาแล้ว เอาแล้วไง เอาแล้วไง โอ้โห ลูกปืนผมหมด เปิดมาทีแรกก็โดนยิงเลย ทุกคนมา มา มา มาดิ มาดิ ใคร ใครอยู่ ใครจะไป ใครจะอยู่ ใครจะไปครับ เออ ตาย กี่ศพแล้ววะเนี่ย ผมฆ่าไปกี่ศพเลยทุกคน เฮ้ย ฝั่งนู้นมีอีกสอง สองคน อีกสองคน เฮ้ย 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 เอาแล้วว่ะ เอาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันสปอนตรงนี้เรื่อยๆอะทุกคน รู้ละ สะพานนี้มันโดนยึดอยู่ โอ้โห ผมยิงข้างหลังมันเหมือนไม่มีใครสนใจผมเลยอะ หรือมันไม่เห็นวะ โอ้โห พวกนี้ก็เซอร์ด้วย จะไปไหน ไอ จะไปไหน จะไปไหน มานี่เลย มายิงกันซะดีๆ มา มาตัวต่อตัว ถ้าไม่ ถ้าไม่ตัวต่อตัวนี่ นี่แสดงว่ากากนะครับทุกคน เย่ ตอนนี้จุด D จุด D ได้ละ โอเค จุด B ปลอดภัย จุด A ปลอดภัย โอเค ตอนนี้ผมต้องยึดจุด D นี่ก่อน เฮ้ย เฮ้ย เอา เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ผมว่ามันต้อง นั่นไง ผมว่าละ เย่ เย่ เอาไว้ เสียงผมแปลกๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเสียง เพราะว่าแบบ เมื่อก่อนผมเสียงเด็กแต่ตอนนี้ผมเสียงแตก ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนานเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็ผมกลับมาทำคลิปได้แล้วนะทุกคน เพราะว่าแบบ ผมก็ สะดวกในการทำคลิปแล้ว แล้วก็แบบ มีความพร้อมอ่ะ ก็หลายอย่างพร้อมนะ อีกอย่างตอนนี้ผมปิดเทอมอยู่ด้วย ก็ ยังสามารถ ทำคลิปต่อได้นะ คือผมก็จะทำคลิปเพิ่มนะในช่วงปิดเทอมนี้ ถ้าทุกคนอยากดูนะ คอมเมนต์บอกผมเลย ว่าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรแล้วเดี๋ยวผมทำคลิปเพิ่มนะ โอเคปะ มาใช้ต้องใช้ระเบิดแล้ว มา ทุกคนผมตาย ผมหลบไม่ทันนะผมตาย เฮ้ย เอาว่าฝ่าย เอาว่าฝ่ายเรามาช่วย แต่ตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา ไอ้นี่คงกระพันไม่ได้ยิงไม่เข้าด้วย ทุกคน ทุกคนดูผมยิงมันไม่เข้า นี่คงกระพันด้วย เอาเรื่อง ไอ้นี่คงกระพันได้หนังเหนียวด้วยเนี่ย อ๋อผมรู้แล้ว จริงๆมันสะพานนี้มันจะกั้นอยู่ มันมันมันไม่ได้คงกระพันหรอก ผมก็คิดไปเรื่อยนะทุกคน มาดิ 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 อือหือ โอ้โห โอ้โห รอดยังไงวะเนี่ย งงมาก ผมผ่านจุดนี้มาได้ยังไง เออ นี่ถ้าผมเล่นเล่นคนเดียวแล้วแล้วไม่อ่านคลิปนี่ผมตายแล้วเนี่ย เฮ้ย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  เอาอีกแล้วอะ อีกคนนึง นี่ก็อีกคนนึงมา จริงๆผมเล่นกากกว่านี้นะ แต่ผมแต่ผมงงมากว่าทำไม คือผมงงมากว่าทำไมพออัดคลิปแล้วกลายเป็นว่าผมฝีมือดีขึ้นมาทันทีเลย ปกติผมเล่นกากกว่านี้นะ เฮ้ยมันอยู่ข้างบนอีกคนนึงอีกคนนึง เฮ้ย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  มาดิ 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 เข้ามา เข้ามา มาดิ โอ้โห ใครยิงกระสุนปืนคกวะเนี่ย จุด E ตอนนี้ต้องช่วยจุด E ก่อน นี่เพิ่งอัดมาได้แค่ห้านาทีเองนะเนี่ย ดูซิว่าสงครามนี้จะจบ จะจบเร็วสักเพียงไหน จะจบเร็วแค่ไหน เออ จะจบเร็วแค่ไหน เย่ จุด E ได้ละ มา เดี๋ยวผมไปดูจุด B ดีกว่าว่าจุด เอ้ย โอ้โห จุด E ผมว่ายังน่าเป็นห่วงอยู่ ยัง ผมยังข้ามไปจุด B ไม่ได้ รู้ละ ไอ้พวกนี้มันมาจากจุด B แน่นอนเลยว่ะ พวกนี้มันน่าจะมาจากจุด B มันเพิ่งไป มันเพิ่งไปพยายามโจมตีจุด B แต่ว่ามัน มันโจมตีฐาน B ไม่ได้ เพราะว่าฐาน B ของเรานั้นแข็งแกร่งเกิน มันน่าจะมาจากฐาน B แล้วก็ฐาน C ตรงนั้นนะนะ อุ้ย ผมโดนยิง โอ้โห อยู่กันลืมล่ำอยู่กันลืมล่ำอยู่กันลืมล่ำ อื้อหือ อยู่กันลืมล่ำเลย อยู่กันลืมล่ำ อุ้ย ไม่ได้การแล้วว่าผมต้องใช้ระเบิด โอ้ย ผมตายอีกแล้ว โอ้โห แล้วผมก็มาสปอนบนหอเหมือนเดิม หนักกว่าเดิม หนักกว่าเดิมฮะ รอบนี้ผมจะโดนยิงก่อนไหม อยากให้ตายแบบรอบที่แล้วนะ ผมหลบก่อนแล้วกันนะ ถ้าผมตายแบบรอบที่แล้วนี่ฮาเลยนะเนี่ย อยู่นี้เหมือนหนักกว่าเดิมอะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ย เอาอีกแล้ว ไม่เลิกเลยนะ พวกนี้เล่นไม่เลิก จุด E เนี่ย ชอบเล่นจุด E เหรอ ชอบเล่นแรงใช่ไหมเนี่ย ชอบความรุนแรงเหรอ โอ้ยโอ้ย โอ้ยทุกคน ผมไม่น่ากระสุนหมดเลย ถ้าผมถ้าผมกระสุนยังเหลือนะ ผมจะไม่ตายอย่างนี้หรอก กระสุนผมหมด โอ้โห แต่ผมชอบเกมนี้อย่างหนึ่งนะ มันสมจริง มันสมจริงแล้วก็ให้ความบันเทิงตอบสนองกับ ตอบสนองกับ ผมที่ชอบเล่นอะไรสมจริงแน่นอน ทุกแน่นอนทุกคนก็คงชอบอะไรเหมือนผมอะนะ เห็นยูทูบเบอร์ชอบเล่นเกมแนวนี้บ่อยหรอก แถมเกมโคตรสมโคตรสมจริงเลยโอ้ย ผมอาจจะพูดแปลกๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่าคือแบบ แน่นอนพูดไม่เก่ง พูดไม่เก่งแล้วคือแบบต้องมาพูดไปเล่นไปนี่โอ้โห หนักกว่าเดิม รู้สึกเหมือนหนักกว่าเดิมนะทุกคน มา โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่อง มา เดี๋ยวผมจะลองลาดตระเวนดูด้วยการใช้เฮลิคอปเตอร์นะ เฮ้ย ตรงนั้นมีอีกคนนึง โอ้โห หรือเปล่านะ ตรงไหนวะเนี่ย อันตรงนี้จุด D จุด C จุด B อยู่นู่น ฮะ อะไรกัน ทางนั้นเขายิงอ่ะ นั่นไงผมว่าแล้ว มันต้องมีอะไรแน่นอน เออ ตายคนหนึ่ง เออ อีกคนหนึ่ง สองศพแล้วทุกคน โอ้โห อันนี้เหมือนกับศัตรูเขาใช้เครื่องบินมาทิ้งระเบิดใช่ไหมเนี่ย จุด E ช่วยจุด E ก่อน โอ้ย เฮลิคอปเตอร์มันเลี้ยวว่าวนแบบเนี้ย กว่าผมจะเห็นก็ไม่ทันอ่ะ มาทุกคนช่วยก่อน ช่วยทำให้ช่วยได้อ่ะ แม้ว่ามันจะไม่สะดวกนะ โอ้ย อือหือ ทำไมผมอยู่บนฮอนี่ผมยิงใครได้ไม่เยอะเลยวะ หรือว่าคนมันเยอะไม่พอวะเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องอาศัยว่าเกมนี้ต้องอาศัยฝีมือนิดนึงว่าใครใครยิงแม่นใครจะอยู่ใครจะไป นั่นไงนั่นไงอีกคนหนึ่งนู่นอีกคนหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยทุกคน คงกระพันของจริงว่ะ โอ้โหมันหนังเหนียวด้วยไอ้นี่หนังเหนียวยิงไม่เข้า พวกพวกศัตรูนี่หนังเหนียวมาก มาดิมาดิเอออีกคนอีกคนหนึ่งเฮ้ย อีกคนหนึ่งมาดิมาดิโอ้โห มาทุกคน ใครจะอยู่ใครจะไปครับใครอยู่ใครจะไปครับเออเออโอ้โหรอบนี้เดือดมากอะทุกคนเดือดครับ ทุกคนเดือดมาก อีกคนหนึ่งโอ้ย เกือบตาย โอ้โหยังอยู่กันอีกเหรอเนี่ย โอ้โหเก่งจริงอย่าลุมดิวะใส่เดี่ยวดิโอ้โห สี่ศพ ถ้าคุณไม่ลุมนะคุณโดนสี่ศพนะแบบเมื่อกี้นะเออเมื่อกี้ผมยิงทะลุหรือว่าฟุกวะเนี่ย หมอบก่อนผมจะตายละ ตอนนี้ขอรับยาก่อน จึ๊บ โอ้โห อีกแล้วเอาอีกแล้ว ยังอยู่กันอีกเหรอโอ้โหพวกนี้แข็งแกร่งมาก พวกนี้แข็งแกร่งกันมากเลยทุกคน โอเค มัน spawn เรื่อยๆเลยทุกคนผมรู้แล้วทำไมมันมันอยู่เยอะเพราะมัน spawn เรื่อยๆเหมือนกันนี่เอง มัน spawn เรื่อยๆเลย ผมสงสัยผมต้องลุยเองละ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ตอนนี้ผมลุยเองไม่ได้งั้นผมตายแน่นอนโอ้โหนั่นไงผมว่าแล้วมันอยู่กันลึกลับ นี่แหละ เกมนี้คือเอาจริงผมเคยเจอคนที่ใช้แฮกนะแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าเซิร์ฟนี้จะเจอแฮกเกอร์หรือเปล่านะ แต่ว่าผมเคยเจอแฮกเกอร์ในเกมในเซิร์ฟนี้อยู่อะ ในในเออนี่ไม่ใช่ดิพูดผิดพูดถูก ผมเคยเจอแฮกเกอร์ใน map นี้อยู่ แต่ผมไม่มั่นใจว่าในเซิร์ฟนี้ผมจะเจอแฮกเกอร์หรือเปล่า ถ้าแฮกเกอร์ที่ map นี้นะที่ผมเคยเจอก็จะมีตั้งแต่แบบยิง ทะลุกำแพงหรือไม่ก็ยิงนัดเดียวตายเลยทั้งที่เลือดเลือดยังเต็มหลอดอยู่ เฮ้ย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  โอ้โห ตอนนี้คือแบบพูดอะไรมากไม่ได้ต้องมีสมาธิ ใครเล่นเกมนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะแล้วก็มีสติด้วยมีสมาธิ ใครที่แบบไม่มีสมาธิฟุ้งซ่านหน่อยก็อยู่ไม่ได้อะ <laughs> หรือบางคนหัวร้อนง่ายก็อยู่ไม่ได้นะเกมเนี้ย มา แต่เพื่อคนดูทุกคนนะผมจะต้องทำให้ดีที่สุด ต้องเล่นให้ดีที่สุดนะทุกคน เอ่อถ้าผมมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ผมขออภัยด้วยนะทุกคน เฮ้ย ใครอยู่บนต้นไม้ อ๋อ เย่ กว่าจะจบ อู้ ฝ่ายเราชนะอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ฝ่ายเราชนะ ฝ่ายเราชนะ เมื่อกี้ผมเพิ่งเล่นตาที่แล้วมา พอมาอัดตานี้ โอ้โห ชนะอีกแล้ว ไหนดู ดูอันดับผมสิเนี่ย ผมอยู่ที่เท่าไหร่ อ๋อ ผมอยู่ที่สอง ผมอยู่ที่สองรองลงมา แต่ทำไมมัน เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันอยู่แรงสามสิบสาม ผมฆ่าไปกี่คนแล้วเนี่ย ห้าสิบหกคน อื้อหือ ไม่ธรรมดาซะด้วย ผมฆ่าไปห้าสิบหกคน ผม เอาจริงผมงงนะ ผมไม่ธรรมดาเลย ผมฟุกปะเนี่ย โอ้โห มา ตาต่อไป ตาต่อไป ดูซิ จะได้ จะชนะหรือเปล่า อืม <coughs> รอต่อไป รอแป๊บหนึ่ง สี่ สาม สอง หนึ่ง มา ลุยกัน ลุยกัน อ่ะ พวกเรา พวกเราทหารราบใช่ไหมเนี่ย อือหือ แล้วนี่แต่ละคนอยู่ยศอะไรกันบ้างเนี่ย มันไม่เห็นมีบอกเลยเนี่ย โอ้โห เอาอีกแล้ว เปิดมากระสุนปืนคกเลยเหรอ เฮ้ย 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 โอ้โห เดือด เดือด เดือดอะทุกคน เดือด ต้องใช้ระเบิดแล้วว่ะ โอ้ย ตายตลอดเลย เออ โอ้ ทำไม ทำไมลูกระเบิดผมมันทำอะไรได้ไม่มากเลยอะทุกคน ลูกระเบิดผมมันทำอะไรไม่ได้เลยอะ งงนะ งงจริง โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว ตอนนี้ผมต้องรีบช่วยก่อน เพราะว่าถ้าฝ่ายเราเสียเปรียบนี่ฮาเลยเนี่ย ถ้าฝ่ายเราเสียเปรียบนี่แพ้เลยนะ ระเบิดเลยไฟโฮ โอ้ย เอาที่ผมงงนะทุกครั้งที่ผมปาระเบิดที่ผมจะตายทุกรอบเลย มันเป็นอะไรที่น่าแปลกมาก เชื่อไหมทุกคน โคตรน่าแปลก ชึบ มา ได้เวลาโชว์ของละ ตอนนี้ได้เวลาโชว์ของ เฮ้ย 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 นั่นไง ผมยังไม่ทันพูดเลย จริงๆเมื่อกี้ผมจะพูดว่ามีปืนใหญ่มาลงแล้วเนี่ย เอาจริงมันมีวิธีดูอยู่ในแผนที่ เฮ้ย ฝ่ายเราตอนนี้ได้เปรียบแล้ว อ้าว เฮ้ย เสียเปรียบหรือได้เปรียบเนี่ย ไอ้พวกนี้คือแบบมันชอบเล่นปืนใหญ่เลยอะ มันใช้ มันใช้ปืนใหญ่ของพวกเรา เฮ้ย ระเบิด มันใช้ปืนใหญ่ถล่มพวกเราอะ พวกเรานี่สู้อะไรเขาไม่ได้เลยอะ แต่แน่นอน เพื่อคนดูตามอย่างที่ผมบอกไว้ ผมก็จะพูดย้ำเสมอว่าเพื่อคนดูผมเราต้องทำให้ดีที่สุด เนี่ยนะทำไมเมื่อกี้ผมโยนระเบิดไปทำไมระเบิดไม่ทำงานเนี่ย เอาแล้วไงทุกคน ตายไหมเนี่ย ซวยแล้ว ผมโยนระเบิดไปแล้วระเบิดไม่ทำงาน เออ รอบนี้ได้อยู่ เฮ้ย เอาอีกแล้ว โอ้โห พวกนี้เป็นอะไรเนี่ย ชอบเล่นปืนใหญ่เนี่ย เหมือนมันอยู่ไม่สุขอะทุกคน มาดิ อีกคนนึง นี่ก็อีกคนนึง ผมไม่สนนะว่าใครยศอะไร ต่อให้ยศได้พลนะ หรือว่า ยังไงผมก็จะยิงให้ดูว่า แต่ละคนนั้นต่อให้ยศใหญ่แค่ไหน แต่ฝีมือมันใหญ่ไม่พอ มา แต่ผมก็งงนะ ทุกครั้งที่ผมยิงได้ผมงงตลอดเลยว่าผมยิงได้ไง ไม่รู้ผมฟลุกหรือเปล่า โอเคทุกคน ทุกคนเชื่อยังว่าจริงว่าว่าเออผม ผมผมเล่นกากนะเกมเนี้ย ต้องพยายามต้องพยายามมาเล่นให้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนี่ย ทุกคนน่าน่าจะเห็นแล้วนะว่าจริงๆผมก็กากเกมนี้นะ ยังเล่นไม่เก่ง อีกอย่างก็เกมสงครามนานๆผมเล่นทีนึงก็เล่นไม่บ่อยด้วย ก็ถ้าผมพูดอะไรติดขัดหรือว่าแบบมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขอขออภัยด้วยนะทุกคนผมพูดไม่เก่ง โอ้ย <coughs> อะไรเข้าคอวะเนี่ย <coughs> โอ้โหลาเรียงตัวเลยเรียงตัวเลย เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ทุกคน อือหือ ไม่ไม่ได้แล้วว่ะต้องใช้กระสุนปืนครกจัดการมันละ ทางนี้ใช่ป่ะ ทางนี้ใช่ป่ะงอกเรื่อยๆเลยเนี่ย เออ โอเค เฮ้ยเฮ้ยฝั่งนี้เหมือนยังไม่ยังไม่ปลอดภัยว่ะกระสุนปืนคกทำอะไรพวกมันไม่ได้เลย ปืนใหญ่ที่เอ่อปืนใหญ่ที่ฝ่ายเราแล้วก็ฝ่ายมันใช้อะมันมันจะเป็นเอ่อเนี่ยนะมันเป็นปืนคอแล้วคนหรือปืนครกเนี่ยกระสุนปืนครก มา เฮ้ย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  ทุกคนผมจะตายไม่ได้ ทำไมทีรอบที่แล้วนี่ผมได้เปรียบมากเลยแต่ทำไมตอนนี้ผมตายตลอดเลยวะทุกคน เอาจริงผมก็งงนะตายตาตานี้ผมตายตลอดเลยอะรอบที่แล้วได้เปรียบ โอ้โหรู้แล้วรู้แล้วมันได้เปรียบเพราะอะไร พวกนี้มันมันพวกนี้มันชอบใช้ปืนใหญ่ถล่มอะพวกเนี้ย พวกนี้มันถล่มด้วยปืนคอ ปืนคอนี่ทหารไทยก็มีนะ อันดับแรกเลยปืนมันแรง พวกนี้เล่นเป็นทีมด้วยแล้วก็ มันจะมีบางคนชอบเล่นลุม เชื่อไหม ในเกมนั้นต้องมีสักต้องมันมันต้องมีคนบางกลุ่มอ่ะที่มันชอบเล่นลุมอ่ะ อืม แต่ผมก็งงนะขนาดผมเสียเปรียบทำไมผมคะแนนเยอะขนาดนั้นวะเนี่ย ฝ่ายผมคะแนนเยอะมาก โอ้โห ทุกคนดูดิ อือหือมากันลืมล่ำมากันลืมล่ำ โอ้ยหลบหลบโอ้ยตายตลอด ผมตาย เดี๋ยวผมเติมกระสุนก่อน กระสุนเกมนี้มันน้อยไป โอเคมาพร้อมลุยละ ได้ได้เวลาลุยละ อ่าพวกเราพลทหารอะไรวะ พลทหารแล้ว หลบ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  ทุกคนใครเล่นเกมนี้คือต้องหาที่หลบดีๆเนี่ยสำหรับคนที่เล่นไม่เก่งนะเอาจริงผมก็เล่นไม่เก่งนะยัง ยังสู้พวกลุมไม่ได้ หลบก่อนพวกนี้ชอบลุมด้วย พวกพวกนั้นเหมือนฝั่งมันเยอะกว่ามั้งแล้วก็ใช้กระสุนปืนใหญ่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโดนปืนใหญ่โอ้ย ผมรู้ละ คือถ้าจุดไหนคนอยู่เยอะนี่มันมันใช้ปืนใหญ่ถล่มตลอดเลย โอ้โหมันก๊อปปี้สูตรผมมาแล้วมันก็มีฮอสนับสนุนด้วย มันมีเฮลิคอปเตอร์สนับสนุนนะทุกคน มันมี Close Air Support นู่นไง Close Air Support บินอยู่นู่น พวกนี้มันทำภารกิจ Close Air Support กันอยู่ โอ้โหแล้วผมก็ต้องมาลำบากช่วยเพื่อนยิงไอ้ฮอลำนี้อีกเนี่ยฮอเจ้ากรรม เออมันร่วงละ ทุกคน ผมสอยเฮลิคอปเตอร์มันร่วงได้ละ แต่ตอนนี้ผมต้องไปช่วยจุด H นี่ก่อน จุดนี้โดนยึดตลอด อ๋อรู้แล้วจุด H นี้มันคือลานจอดเฮลิคอปเตอร์มันโดนยึดอยู่ เฮ้ยมันมีระเบิดระเบิด โอ้โห ผมผมรอดได้ไงวะเนี่ยโชคโชคช่วยแต่ตอนนี้โชคไม่ช่วยแล้วเพราะว่าโดนกระสุนปืนใหญ่ว้าว โอ้โห เฮ้ยปาฏิหาริย์เมื่อกี้ผมโดนปืนใหญ่จังๆผมรอดได้ไงวะ ผมโอ้โห โอ้โหพอผมบอกว่าผม พอพอผมบอกว่าผมรอดนี่ผมตายเฉย แต่พอผมบอกว่าผมใกล้ตายนี่ พอผมบอกว่าผมใกล้ตาย ผมผมไม่รอดอ่ะ เฮ้ยผมรอด โอ้โห ปืนกลยิงยิงไม่ถึงว่ะ ช่างไอ้ปืนกลนี้แล้วกันนะ ช่างแม่ง ช่าง ช่างแม่งปืนกลนี้แหละ ปืนมันยิงไม่ถึงตอนนี้แล้วพวกเราต้องลุยเองอะ ไปแค่ตัวกับใจแล้วก็ฝีมือล้วนๆ อาศัยฝีมืออะ ฝีมือล้วนๆเลย โอ้โห ทำไมทุกครั้งที่ผมบุกนี่ผมตายตลอดเลยวะ ทีรอบที่แล้วนี่ได้เปรียบอะ <coughs> ดูสิว่ารอบนี้ใครได้สังสังเวยใครก่อน อุ้ย โอ้โห โอ้โห พวกนี้มันมันมี sniper คนหนึ่งแล้ว sniper มันแรงด้วยแล้วยิงแม่นด้วย แล้วมันก็มีปืนใหญ่สนับสนุนนะแล้วก็มีเครื่องบินอีกยิบย่อย เครื่องบินมีเฮลิคอปเตอร์อีกอ่ะ อือหือ พวกนี้มันชอบเปลี่ยนที่ยิง ตัวนู้นน่ะโคตรอันตรายเลยผมต้องสอยมันให้ได้ เพราะว่ามันอันตรายเกิน ผมต้องสอยมันก่อน เออ ผมได้แก้แค้นแล้ว ไอ้นั่นเคยยิงผมไว้ ตอนนี้ผมได้แก้แค้นแล้วสมใจละ โอ้ย รู้ได้ไงว่า โอ้โห ทุกคนดู คือแบบ เหมือนมันรู้ว่าว่าผมยิงมัน ว่ามันมันมันกลับมายิงได้ด้วย โอ้โห ทั้งระเบิดทั้ง sniper นี่โดนหมดเลย เอาอีกแล้วไงปืน ปืน สอง พวกนี้ใช้ตะกรุดอะไรกันวะเนี่ย ตะกรุดพระเครื่อง โอเค โอ้ย ทุกคน ตายแน่นอน นั่นไง พวกนี้มันใช้เครื่องบินมาทิ้งระเบิด เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เล่นไม่เลิก พวกนี้ชอบความรุนแรง โอ้ย ปืน ปืนใหญ่ ทุกคน โอ้โห นี่ผม อันนี้ผมแค่มา cast เกมดีทำไมผมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย โอ้โห คือที่ผ่านมาผม ผม ที่ผ่านมาผมก็เล่นกากกัน เล่นกากตลอดอะ สู้ใครไม่ได้เลย แต่ว่า แต่ผมไม่เคยเจออะไรแย่เท่านี้มาก่อนเลย อื้อหือ เซิร์ฟนี้ทำไมมันแปลกๆวะเนี่ย มา รอบนี้ผมต้องช่วยเพื่อนให้ได้มากที่สุด มาดิ มาดิ ยิงกาดเลย ยิงกาดเลย เออ รอบนี้ผมต้องกราดอะ กาดไม่เลี้ยงอะ หมอบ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  เออ อีกคนนึง นี่ก็อีกคนนึง โอ้โห พอผมหมอบแล้ว หมอบ หมอบแล้วคือแบบมันไม่เห็นผมอะทุกคนดูดิ ผมหมอบแล้วมันไม่เห็นผมด้วย เอาเรื่อง เอาเรื่อง มา รอบนี้ผมจะได้เปรียบหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าผมหมอบแล้วมันไม่เห็นผม เกมนี้ต้องหมอบอย่างเดียวนะทุกคน เพราะว่ากระสุนมันจะได้ขึ้นฟ้า เสียงอะไร อ๋อ เพื่อนมาช่วย Close Air Support ฝ่ายเราวะ เพื่อนมาช่วยละ มา ค่อยๆย่อง ดักทีละคน โอ้ย ยิงไม่โดนเลย อ๋อ มันอยู่นู่น เฮ้ย ผมยังเปิดเผยตัวมากไม่ได้ ผมโดนยิง ดูซิว่า ผมจะผมจะได้ยิงใครเป็นรายต่อไป <laughs> โอ้โห มาอีกแล้ว โอ้ย อื้อหือ ถ้าเมื่อกี้กระสุนปืนผมไม่หมดนะ ผมคงชนะไปแล้วแหละ ตรงนี้เข้าได้แบบวะเนี่ย ถ้าเข้าได้นี่จะดีมากเลย โอ้ย เข้าไม่ได้ อืม หมอบ เออ พอผมหมอบแล้วผมจะยิงมันถนัดขึ้น เดี๋ยวผมต้องใช้ปืนใหญ่ช่วยสนับสนุน ตรงนั้นอยู่กันเต็มเลยใช่ไหม เออ อีกคนนึง อีกคนนึง กี่คนวะน่ะ กี่ศพ อือหือ ในเมื่อพวกนี้ชอบเล่นปืนใหญ่กันผมก็จะเล่นปืนใหญ่กลับใส่มัน เฮ้ย ระเบิด ว้าว หนีก็ดิโห โอ้โห ไอ้ ไอ้นั่นฝั่ง ฝั่งมันมีก็มี Close Air Support นี่ว่ะ โอ้ย ทุกคนผมตายอ่ะ ผมไม่น่ายิงมันเลย เพราะผมยิงมันนี่เหมือน เหมือนมันรู้ว่าใคร ว่าใครยิงมันอ่ะ โอ้โห <coughs> มา ใช้ระเบิดเลย Fire the hole นี่ก็อีก นี่อีก นี่อีก เออ ตอนนี้ผมไม่สนแล้ว ผมปาระเบิดมากๆตอนเนี้ย อีกคนนึง อุ้ย งง งงมากเลย ยิงนัดเดียวตายได้ไงวะเนี่ย อื้อหือ มา อีกคน นี่ก็อีกคนนึง โอ้ย ทุกคน ทำไม ทำไม ทำไมพอตานี้ผมโดนตลอดเลยอะ ทุกคนดูดิ ใช่เรื่องไหมเนี่ย ตานี้ผมโดนตลอดเลย <laughs> มาดิทุกคน มาดิ มาดิครับ เย้ สกอร์เท่าไหร่วะ เฮ้ย ฝ่ายเราชนะว่ะทุกคน เอาว่ะ เอาว่ะ ฝ่ายเราชนะ อือหือ แต่ผมรู้สึกว่านะ รอบ รอบนี้คือผมเสียเปรียบมาก เพราะว่า นะ รอบนี้ก็คือผมเสียเปรียบมากอะ อือหือ ผมตายไปสามสิบเอ็ดครั้ง แต่ว่าผมยิงได้สี่สิบหกศพ เอ้ย ก็ไม่เลวนะ เอ้ย ดีดีดี ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพิ่มผู้ติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ให้ได้ยอดวิวเยอะๆนะครับ ก็ไงอะ ไม่รู้จะพูดอะไรนะ แต่ก็ถ้าใครอยากให้ผมปรับปรุงอะไรก็ หรืออยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็บอกผมได้ในคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ โอ้ย โอ้โห ปิดคลิปยังไงเนี่ย ไปแล้วครับ ท่านผู้ชม สวัสดีครับ